ค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำลายแมลงปอน่ารักนะคะ จะใช้สีตามที่อยู่บนเล็บเลยนะคะ คือโทนสีเทาแล้วก็ดำ แล้วก็มีกากเพชรเพิ่มประกายค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะรองพื้นด้วยน้ำยาทาเล็บสีใสสีธรรมชาติ เพื่อให้เล็บของเราดูมีประกายชมพูนิดนึงนะคะ ดูสุขภาพดีค่ะ ทุกนิ้ว นิ้วละหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้กับทั้งสองข้างเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เปิดยาทาเล็บนะคะ เอาไว้เลยนะคะ สีเทานะคะ เป็นสีเทามุกนะคะ ละเอียด ทาประมาณหนึ่งส่วนสี่ของเล็บนะคะ ทุกนิ้วค่ะ ที่เห็นในตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นสีที่เข้มข้น ทารอบเดียวได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็เป่านิดนึงนะคะ ระหว่างนี้ก็เตรียมยาทาเล็บสีสีแบบมีกากเพชรนะคะ เป็นกากเพชรสีเทานะคะ หรือว่าที่เคยเรียกว่าโทนใสนะคะ ทาที่บริเวณรอยต่อค่ะ ทาเป็นแนวนอนที่รอยต่อของสีเทานะคะ ให้ติดพวกโฮโลแกรมนิดนึงนะคะ เพื่อจะให้เกิดประกายวงวาวค่ะ ทำเช่นเดียวกันกับทุกนิ้วเลยค่ะ ที่รอยต่อ จะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบสไตล์เรียบเก๋ ก็สามารถทำเพียงเท่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมเคลือบด้วยน้ำยาเคลือบใสนะคะ เพื่อให้สีเล็บติดทนนานค่ะ สำหรับคนที่อยากจะเพ้นลายแมลงปอแบบตัวอย่างนะคะ ก็เตรียมสีดำนะคะ ยาทาเล็บสีดำ ถ้ามีสีอะคริลิกก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
น้องคนสวยทานข้าวค่ะ อันนี้ทำไมอ่ะติดยังไง
เพ้นเล็บค่ะ
อ๋อ
เสียงพี่เสียงพี่เมย์ก็เข้ากล้องเรียบร้อยแล้ว
โอ้จริงเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คำๆ ให้ใช้อุปกรณ์เสริมก็คือกิ๊บติดผมนะคะ เราต้องการให้ลูกตาอยู่บริเวณนี้นะคะ จุดสองจุดนะคะ เราจะวาด อุ้ยตายแล้ว แมง แมงปอเละนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ไขนิดนึง พอสีเริ่มแห้ง อ่า นะคะ ประมาณนี้ แยกออกแล้วนะคะ แล้วก็ทำเป็นตัวของแมลงปอนะคะ โดยจุดสองจุดติดกันค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปีกด้วยค่ะ ก็จุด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 ต่อกันค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ลอง ตรงนี้อาจจะดูง่ายกว่า จุดตาก่อนค่ะ จากนั้นก็จุดตัว แล้วก็จุดปีกนะคะ ถ้าใช้ปลายเล็บขาวจะเห็นแมงปอชัดกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบเบสิกเบสิกง่ายๆนะคะ เผื่อใครเกิดไอเดียผสมสีอื่นขึ้นมาก็เก๋ดีค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน จะเป็นดอกไม้ก็ได้อะไรก็ได้ แต่เห็นว่าทำบ่อยแล้วนะคะ อ่า นะคะ สังเกตนะคะ ลิจะจุดจากข้างนอกเข้ามาข้างใน ทำให้จุดมีขนาดใหญ่ไปเล็กนะคะ แบบติดกัน ง่ายๆ ไม่ยากนะคะ
การที่อยากจะให้ พระภิกษุท่านได้ไปทำศูนย์อบรมเอง เพราะว่าการสร้างศูนย์อบรมเยาวชนแต่ละจังหวัดยังขาดผู้นำ
เดี๋ยวขอใช้สีเขียวอ่อนนะคะ
ในการที่จะสร้าง
เพราะว่าไม่มีสีขาว
เพราะเมื่อเราได้สร้างด้วยตัวเองแล้วเนี่ยมันมีกระแสบุญที่เราสามารถสัมผัสได้
ทำบริเวณตาแล้วกันค่ะ
นะญาติโยมที่ อยากจะ มา มาศึกษามาปฏิบัติธรรมก็สามารถมาได้ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ปัจจุบันนี้ก็สิบเอ็ดปีแล้วมีต้นไม้ร่มรื่นจากเดิมนั้นเป็นเป็นป่ามันซึ่งก็แล้งแล้วก็
จะได้แยกออกนะคะตรงไหนเป็นตา
ร้อนเดี๋ยวนี้ร่มรื่นมีบรรยากาศที่เหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรมก็ขอเรียนเชิญผู้ทำบุญทุกท่าน
ตรงไหนเป็น ปีก
ที่จะมาปฏิบัติธรรมก็ขอเรียนเชิญสามารถที่จะมาปฏิบัติธรรมได้หรือว่าจะนำ
โอเค พูดแล้ว
เยาวชนจาก
มีเสียงพี่ยะแล้ว
ตะวันตกสามารถที่จะติดต่อมาได้ ก็จริงๆแล้วการเป็นพระ
แล้วก็ทำปีกนะคะ
เป็นโอกาสที่ดีที่ว่าเป็นพระแล้ว
<laughs>
เราสามารถที่จะสอนศีลธรรมให้กับญาติโยมได้เป็นหน้าที่ที่ได้บุญมากเป็นภารกิจที่ได้บุญมาก
ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นขอบ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของการที่เป็นพระก็คือหนึ่งจะต้องมีเป้าหมายของการบวช
ที่ปีกนะคะ
อย่างพระอาจารย์นี้ก็ก็บวชก็ตั้งใจที่จะบวชอุทิศชีวิต
ก็ทำให้เหมือนกับ เป็นสามมิติ ก็คือมีทั้งสีดำสีฟ้าเป็นรอยนูนขึ้นมานะคะ
เพื่อ จะสร้างบารมีติดตามหลวงพ่อไป เมื่อมีเป้าหมายที่จะบวชตลอดชีวิตเนี่ยมันก็เลยทำให้
ซึ่งถ้าใครไม่ชอบการทาหลายสีอย่างนี้ก็
อย่างอื่นก็
แล้วแต่เลยค่ะ
ค่อนข้างที่น้อยลงไป พอเรา
เอาสีที่ตัวเองชอบแล้วกันเนาะ
ศรัทธาแล้วก็มาบวชโดยอุทิศชีวิต พอบวชเสร็จแล้ว
อันนี้คือลองทำดูอะค่ะ เผื่อออกมาสวยไม่สวยก็ลบ <laughs> ง่ายๆ
มาถึง
โอเค เออ ดูดีตั้งเยอะ ก็ดูดีกว่าเดิมนะคะ เห็นชัดหน่อย แล้วก็เป็นลายสีที่สดใสขึ้น
ทุ่มเทชีวิตจิตใจในการสร้างศูนย์อบรมเยาวชนนคร
ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็เกิดไอเดียนะคะ ในการเพ้นเล็บมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ